สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มานาคือเก่าค่ะ เที่ยงพอดีก็เลยว่าสิอ่อม นี่ค่ะ บักหอยขม หรือบักหอยจูบบ้านเฮาเนาะ ภาษาไทยกลางเพิ่นเอิ้นว่าบักหอยขมนะคะ สิอ่อมบักหอยขมนะ ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือมีผักอีเลิศ ผักอีเลิศ ผักอีตู่ ผักอีเลิศหรือผักชะพู ใบชะพู ผักกะแยง ผักกะแยง ผักกะออม ใบแมงลักหรือผักอีตู่นะคะ ที่คุณย่าจะใส่เป็นส่วนประกอบ แล้วก็เครื่องแกงเนาะค่ะ เครื่องแกงเฮาก็คือเก่าค่ะ หอมแดง พริก ตะไคร้ กระเทียมนิดหน่อย สำคัญขาดบ่ได้ค่ะ นี่คือข้าวเบือเนาะค่ะ หรือข้าวหม่า ข้าวเหนียวแช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็มาตำใส่นะคะ เป็นส่วนผสมที่เฮ็ดให้อ่อมบักหอยเฮาแซ่บเฮานัวนะคะ บัดนี้คุณย่าก็สิเริ่มเนาะค่ะ เริ่มตำเครื่องแกงซะก่อนอันดับแรก เอานะคะ บัดนี้ก็คุณย่าก็สิตำเครื่องแกงนะคะ เฮาก็เทเครื่องแกงใส่ในครก ตำพร้อมกันเลยนะคะ กับข้าวเบือ อันนี้เป็นวิธีการเฮ็ดของคุณย่าเนาะค่ะ ตำใส่กัน ตำเครื่องแกงให้ละเอียด แล้วแต่นะคะ บางคนเพิ่นก็ตำข้าวเบือทีหลัง ผสมน้ำเทลงไป แต่คุณย่าใส่พร้อมกันเลย เฮ็ดง่ายๆ อยู่ทุ่งอยู่ท่า ตำมาโลกโป๊กเป๊กก็แซ่บโลด ตำข้าวเบือให้แหลกละเอียดให้เป็นแป้งนะคะ สิได้ตั๋วได้นวลเวลาใส่อ่อมแล้ว เกิดความข้นความเหนียวกับอ่อมบักหอย เข้ากันค่ะ เครื่องแกงเราก็ตำให้แหลกละเอียดแหน่จักหน่อยเพราะว่า เวลาเราจูบหอยมันจั่งบ่เข้าไปติดคอเนาะ เนาะค่ะพอตำเครื่องแกงแหลกแล้วก็เอา หอยที่เรา ซอยก้นแล้วเนาะเรียบร้อยเทลงหม้อ เครื่องแกงเราก็ผสมน้ำลงไปนิดหน่อย บ่ใส่หลายเพราะว่าน้ำบ่หอยเพิ่นก็สิออกมาอีกจักหน่อย ถ้าใส่หลายมันก็เป็นเจ้งเล้งเนาะ เป็นเจ้งเล้งคือน้ำมันหลายเกินไป ก็คนคนให้เพิ่น เข้ากันเนาะค่ะ แล้วก็เทใส่ โอ้ย คุณอย่าลืมใส่เกลือแต่แรก <laughs> ใส่เกลือนิดหน่อย บ่ใส่หลายมันสิเค็ม ใส่เกลือ น้ำปลาเนาะค่ะ ปลาคุณยาก็บ่ใส่หลายย่านเค็ม นัวบ่นัวก็บ่เป็นหยัง เพราะว่า ปลอดภัยไว้ก่อนสำคัญนะคะผงนัวชูรส นิดหน่อยเพื่อความแซ่บความนัว ตักช้อนเดียวบ่แม่นคุณย่าต้องตักช้อน ใส่ปลาแดกนิดหน่อย ให้มีกลิ่นหอม แล้วก็คน คนเครื่องแกงให้มันเข้ากันกับบักหอยเนาะค่ะ ใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อนย่านแข็งโพด ค่ะพอได้จั่งซี้แล้วเราก็สิเอาไปตั้งไฟเนาะค่ะ ไปตั้งไฟให้เพิ่นเดือด เพิ่นเดือดฟ้าพอเพิ่นเดือดฟ้าเพิ่นเปิดนี่เราก็แปลว่าสุก เราก็มาค้างไฟเนาะค่ะ ตอนค้างไฟนี่เราก็คนไปนำเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าเพื่อว่าให้ แป้งข้าวนี่เพิ่นละลาย ปล่อยเพิ่นเกาะกันเป็น กระจุกก็คนไปแต่ ระดับหนึ่งค่ะ คนบ้างปล่อยทิ้งบ้าง จนกว่าเพิ่นสิเดือดเนาะค่ะ
A few moments later.
เดือดเต็มที่แล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวชิมมึงกันนิดนึง แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว เดือดเต็มที่แล้ว วันนี้ขั้นตอนสุดท้าย ง่ายๆสไตล์คุณย่าใส่ ใบชะพูหรือว่าผักอีเลิศลงไป สมุนไพรไก่ตัวค่ะ ประโยชน์เยอะ หอมค่ะ คือเพลงเพิ่นว่า ผักกะแยงค่ะ ผักอีตูใส่เบิดแนวหอม หอมกับหอมไปเบรกกันบ่จัก <laughs> อ่อมหอยใส่ผักอีเลิศ คนๆให้เข้ากันให้ผักมันยุบเนาะค่ะเนาะ หอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะหอมห่วยๆเลยบัดนี้
ควันหลายเนาะ ตาย เตาถ่านก็เป็นจั่งซี้ อยู่ไร่อยู่นาบ่มีเตาแก๊ส
ค่ะ ทิ้งให้เพิ่นเดือดจักหน่อยก็ยกลงค่ะกินได้ แซ่บๆค่ะอ่อมหอย อ่อมหอยใส่ผักอีเลิศ สูตรทุ่งนาลาวัลย์ง่ายๆ มาลกโป๊กเป๊กแซ่บโลด ใบตองเป็นรอง มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวกับอ่อมหอยแล้วล่ะค่ะบัดนี้ วิธีการกินเนาะค่ะ มีหลายแบบแล้วแต่ถนัด อันแรกก็คือจูบก้นมันซะก่อนค่ะจูบเพื่อให้หัวมันลุบเข้าไป นะคะแล้วก็จะมาจูบทั้งปากนะคะ ก็จะออกแต่วิธีการกินที่ สะดวกสบายง่ายก็คือใส่ไม้จิ้มฟันเนาะค่ะ ใส่ไม้จิ้มฟันนี่ซอย ง่ายสุด นะคะสำหรับคุณย่าก็ชอบแบบวิธีนี้ ออกมาแบบนี้หัวมันเป็นแบบนี้ นะคะ เป็นเขาก็บอกหอย กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิดโบราณเพิ่นว่า แม่นค่ะกินบอกหอยมันมันไปน่ะ ถ้าจะกินบอกหอย ลืมเอาเขาใส่ สงสัยต่อยก้นบ่ดี เลยจูบยาก บางคนก็มักจูบมันจังได้กินข้าว มันจังตัวจังนวล เครื่องมันเข้าไปนำ ถ้าจิ้มเขาก็สิได้แต่เนื้อบ่หอยเนาะค่ะเนาะ วิธีการกิน วิถีชีวิตของชาวอีสานเราก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ก้นมันคุณย่าก็สิบ่ค่อยกินปานใด มันขม ก็นั่นเอิ้นบักหอยขมเนาะค่ะก้นมันขม หัวมันนี่แซ่บค่ะ กินบักหอยก็กินแต่ในดอกล่ะค่ะเพลิน ใหญ่หลายเลยเด้ ต้นนี้ว่ามันสิใหญ่กว่า ต้นนี้ใหญ่กว่า เอาละเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาไฮ่มานาคือเก่าเนาะค่ะ มาเบิ่งมาแยงพืชผลที่ปลูกไว้ มาเบิ่งข้าวว่าน้ำขาดเขินหม่องใดบ่นะคะ แล้วก็มาเบิ่งต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้ นี่คือต้นที่เฮาปลูกไว้เนาะค่ะ ก็จะใหญ่โตพอสมควรนะคะ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดแนวกินคืออ่อมหอยค่ะ อ่อมหอยใส่ผักอีเลิศ แซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องยูทูบทุ่งนาลาวัลย์ เพจทุ่งนาลาวัลย์ ไอจีทุ่งนาลาวัลย์ ติ๊กต็อกทุ่งนาลาวัลย์นะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณย่าแน่ มื้อหน้าฟ้าใหม่จั่งพ้อกันอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ใหญ่โตมโหฬาร